ก็ผ่านการอบรมมาแล้วได้5 วันใน โครงการบวชพระ100,000 รูปทั่วไทยครั้งที่3นะจ๊ะ ก็เหลือเวลาอีก 11 วัน นาคธรรมทายาทก็จะถึงพิธีบรรพชาเป็นสมณเณร ในวันอังคารที่ 29 มีนาคม 2554 ณ วัดพระธรรมกายกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นให้ ลูกๆนาคธรรมทายาททุกๆคนนะจ๊ะ ให้ตั้งใจฝึกตนตอนหิวบำเพ็ญตบะ ให้เป็นพระแท้ให้ได้ตั้งแต่ตอน เรายังเป็นนาคธรรมทายาทนี้นะลูกนะ การบวชของเราคราวนี้ ต้องนำความปลื้มปีติสุขให้เกิดขึ้นกับตัวของเราเองก่อน และลึกนึกถึงวันใดแล้วก็ปลื้มได้ทุกวันเลย นี่นะจ๊ะ ต้องมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ จากการฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะ เป็นพระแท้แล้วก็อย่าลืมนะลูกนะ ทำตาม คำสั่งสอนของพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงนะจ๊ะ ให้ทำตามเลยแล้วก็อย่าลืมเป้าหมายของเรานี่เนาะ จะต้องบวชให้ได้2 ชั้น ภายนอกกับบวชแบบยติจตุตกรรม ในพระโบสถมีพระบูชาคู่สวดพระอันดับต่อหน้าพุทธปฏิมากรนะจ๊ะ ภายในเราก็เข้าถึงองค์พระ อย่างนี้จึงจะมีอานิสงส์อย่างจะนับจะประมาณมิได้นี่นะจ๊ะ นี่ก็เป็นเรื่องที่ ลูกๆนาคธรรมทายาททุกๆคนจะต้อง ฝึกตนตนนี้บำเพ็ญตบะเป็นพระแท้ เพื่อเป็นทางมาแห่งบุญบารมีของเรานะจ๊ะ การฝึกนี่มันก็ต้องฝืนนิดหน่อยนะลูกนะฝึก เพราะว่าเราจะต้องมีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว อาการกิริยาใดๆของสมณะเราก็จะต้อง ทำ อาการกิริยานั้นๆนะจ๊ะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะในยามนี้เนี่ย เป็นยามที่ จะต้องช่วยกันกอบกู้พระพุทธศาสนา เรามาบวชในคราวนี้เราก็จะได้มีส่วนอย่างสำคัญ ในการช่วยกอบกู้พระพุทธศาสนาให้กลับมาเฟื่องฟูเหมือนย้อนยุคพุทธกาลนี่นะจ๊ะ อย่างเช่นการขบฉันเนี่ย ทำไมมีความรู้สึกว่าโอ้ทำไมมันยากเย็น แสนเข็ญล้านเข็ญก็ตอนที่เราเป็นคฤหัสถ์ เรื่องมันจำเป็นนะจ๊ะ เพราะว่า อาหาร แต่ละคำ แต่ละคำกลืนของเรานี่นะจ๊ะ ญาติโยมก็จะหามาได้ก็เอาชีวิตเป็นเดิมพันทีเดียว เขาเห็นเราตั้งใจ จะทำพระนิพพานให้แจ้ง ก็อยากจะมีส่วนแห่งบุญตรงนี้ เขาจึงได้ นำสิ่งที่เขามีอยู่เนี่ยมาเป็นกำลังสนับสนุนเป็นกองเสบียง ทีนี้ถ้าหากว่า เรา ขบฉัน แบบขาดสติอย่างนี้นะจ๊ะเขาเรียกว่าฉันด้วยความเป็นหนี้ เป็นหนี้นี่ ของพระนี่อันตรายสำหรับ ชีวิตนักบวชทีเดียวนะจ๊ะ คือนอกจากโยมจะไม่ได้บุญเต็มที่แล้วนะ ตัวเองยังเกิดโทษอีก มันก็จะมีวิบาก นี่นะ จะต้องไปเกิดเป็นคาราบาวเนี่ย ไปไถนาเนี่ย ไปหาข้าวให้คนอื่นเขาบ้าง นี่เนาะ เป็นเรื่องสำคัญนะลูกนะสำคัญเพราะนั้นเราก็ต้อง ฝึกตรงนี้ไว้เนี่ย มีเรื่องจริงเลยเนี่ยคาราบาวที่ ประเทศพม่านี่ก็อดีต นี่นะ อดีต แต่ระลึกนึกถึงได้โอ้ตอนบวชเป็นพระ เคยก็ให้พระแต่ตอนนี้นี่ยูนิฟอร์มของเราเป็นคาราบาว เพราะวิบากกรรมอย่างนี้เลยจ้ะ ขบฉันด้วยความเป็นหนี้นี่แหละ ต้องมาใช้หนี้อย่างนี้นะ แต่สัญญาณเก่าก็ยังทำให้อยากไหว้พระเดี๋ยวเราดูเลยจ้ะ
มีควายที่ศรัทธาในพระพุทธเจ้าด้วยหรือ ย่างกุ้งประเทศพม่า ใต้ร่มพระพุทธศาสนาที่นี่จึงเป็นสวรรค์ของสัตว์ การฆ่าสัตว์เป็นสิ่งต้องห้ามในศาสนาพุทธ และได้ข่าวว่ามีควายที่สักการะพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
จริงสิครับเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วล่ะครับ
พวกมันมีศรัทธาครับไปกราบพระที่วัดกันทุกวันเลยแหละครับ
พอดูใกล้ๆ พวกมันก็เหมือนกับควายตัวอื่นๆ เว้นเสียแต่ว่าเขาของมันถูกตกแต่งด้วยพันไม้ต่างๆ นานา น่าสงสัยจริงว่าควายจะกราบพระยังไง หลังจากที่เดินไปทั่วหมู่บ้านแล้ว ฝูงควายจะพากันไปที่วัด ที่ที่พวกมันจะไปวันละครั้งหรือสองครั้ง พวกมันกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเจดีย์และจ้องมองไปที่พระพุทธรูป พวกมันเริ่มไหว้พระโดยการย่อเข่าลง พวกมันจะย่อจนสุดเหมือนกับที่คนทำ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ พวกมันดูนับถือพระพุทธเจ้าจริงๆอย่างที่ว่า ควายตัวโตๆเหล่านี้สักการะในจุดเดิมทุกวัน จนพื้นทนน้ำหนักของมันไม่ไหวจึงยุบลงไปเป็นหลุม ผู้คนจึงรู้สึกประทับใจกับมันมาก
มันเป็นตัวพ่อกับตัวลูกนะครับ มันก็จะกราบพระตามๆกันนะครับ
ควายเหล่านี้ไม่เคยเกียจคร้านการมากราบพระพุทธรูป แม้แต่พระในหมู่บ้านก็เชื่อว่าพวกมันเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้า
ควายพวกนี้เนี่ย เคารพพระพุทธเจ้าครับ อาตมาก็เลยต้องปล่อยให้ควายพวกนี้ทำแบบนี้เป็นประจำ เป็นกิจวัตรนะ
เรื่องนี้มีเรื่องน่าอัศจรรย์อยู่เบื้องหลัง เมื่อ5 ปีก่อน ขณะที่เจ้าของควาย2 ตัวนี้กำลังลับมีดเพื่อจะล้มควายของเขา ก่อนหน้านั้นเขาล้มควายไปแล้ว2 ตัว จากนั้นพอจะฆ่าควาย2 ตัวนี้ พวกมันกลับเดินไปที่พระพุทธรูปและหมอบอย่างโศกเศร้า และไม่ยอมไปไหน
พวกเขานับถือพระจริงๆอาตมาจึงอยากจะให้ควายพวกนี้อยู่ด้วย แต่ว่าเลี้ยงไม่ไหวเนี่ยก็เลยต้องให้คนอื่นมาช่วย
พอผมปล่อยเชือกทีไรเนี่ยก็จะไปวัดทุกทีนะครับ ผมก็เป็นห่วงว่าจะไปเจอคนไม่ดีระหว่างทางเข้า
ไหว้พระเสร็จกลับมาควายมีท่าทางดูอ่อนเพลียเล็กน้อย
ฉันจะไปเอาอาหารมาให้นะ รอนี่ละกันนะ เอาของโปรดมาให้ด้วยละกัน เดี๋ยวได้กินแน่
ตอนบ่าย ควายกำลังมุ่งหน้าไปที่วัดอีกครั้ง จะฝนตกหรือแดดออก พวกมันก็ไม่เคยหยุดไหว้พระ
เมื่อก่อนนี้เราก็เกือบจะฆ่าควายพวกนี้ไปซะแล้วล่ะครับ มันช่วยสอนเราว่าสัตว์เนี่ยก็มีหัวใจเหมือนมนุษย์เหมือนกัน
ควายของหมู่บ้านนี้ต้องการให้ผู้ดูแลพวกมันมีเมตตาต่อสรรพชีวิต
นี่จะอดีตจ้ะ นี่ปัจจุบันเป็นอย่างเงี้ย เพราะนั้นจึงจำเป็นจะต้องฝึกตนทนหิวว่าเป็นตบะ เป็นพระแท้นี่เป็นเรื่องสำคัญนะจ๊ะ